รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาวิทยาศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายตอนที่ 6 เรื่องเทคโนโลยีชีวภาพกับคุณครูอารีหอมชะเอมค่ะ ถ้านักศึกษาได้เรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีชีวภาพแล้วครูมีผลการเรียนรู้ที่คาดหวังที่นักศึกษาจะสามารถ 1. อธิบายเกี่ยวกับเทคโนโลยีชีวภาพประโยชน์และผลกระทบได้ 2. อธิบายบทบาทของภูมิปัญญาท้องถิ่นเกี่ยวกับเทคโนโลยีชีวภาพได้ค่ะ สำหรับขอบข่ายเนื้อหาของตอนที่ 6 นะคะก็จะมีอยู่ด้วยกัน 4 เรื่องคือเรื่องที่ 1 ความหมายและความสำคัญของเทคโนโลยีชีวภาพเรื่องที่ 2 เทคโนโลยีชีวภาพในชีวิตประจำวันเรื่องที่ 3 ภูมิปัญญาท้องถิ่นเกี่ยวกับเทคโนโลยีชีวภาพและเรื่องที่ 4 ประโยชน์และผลกระทบของเทคโนโลยีชีวภาพค่ะ ค่ะก่อนที่นักศึกษาจะเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีชีวภาพนะคะครูก็มีแบบทดสอบก่อนเรียนมาให้นักศึกษาได้ฝึกทำนักศึกษาพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำแบบทดสอบกันเลยค่ะ ข้อ 1 เทคโนโลยีชีวภาพหมายถึงอะไร กไก่ เทคนิควิธีการทางชีววิทยาที่มีประโยชน์ต่อมนุษย์ ขอไข่ การผลิตสิ่งมีชีวิตที่ต้องใช้เทคนิควิธีการทางวิทยาศาสตร์ คอควาย การนำพืช สัตว์ มาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่มีประโยชน์ งองู การใช้ความรู้มาพัฒนาหรือปรับปรุงสิ่งมีชีวิตเพื่อประโยชน์เฉพาะตามที่ต้องการ ข้อนี้เฉลย งองูค่ะ ข้อ 2 การผลิตใดไม่ใช่เทคโนโลยีชีวภาพดั้งเดิม กไก่ หมักยีสต์ ขอไข่ น้ำปลา คอควาย เพาะเมล็ด งองู ปลาร้า ข้อนี้เฉลย คอควายนะคะ ข้อ 3 ลายพิมพ์ DNA หมายถึงอะไร กไก่ ลายพิมพ์นิ้วมือของคน ซึ่งแต่ละคนมีลายพิมพ์นิ้วมือต่างกัน ขอไข่ ลายพิมพ์ของสารพันธุกรรมของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดต่างๆ คอควาย ลายพิมพ์ที่แสดงถึงลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆ งองู ลายพิมพ์ของสารพันธุกรรมที่เป็นรหัสข้อมูลภายในเซลล์ ซึ่งมีลักษณะเฉพาะของแต่ละบุคคล ข้อนี้เฉลย งองูค่ะ ข้อ 4 การโคลนนิ่งมีความหมายสอดคล้องกับข้อใด กไก่ การสืบพันธุ์ ขอไข่ การปลูกถ่ายอวัยวะ คอควาย การปลูกถ่ายพันธุกรรม งองู การผสมพันธุ์ข้ามพันธุ์ ข้อนี้เฉลย คอควายนะคะ ข้อ 5 ข้อใดเป็นประโยชน์ของเทคโนโลยีชีวภาพด้านการเกษตร กไก่ การตรวจวินิจฉัยหรือตรวจพาหะจากยีน ขอไข่ การผสมพันธุ์สัตว์และการปรับปรุงพันธุ์สัตว์ คอควาย การเพิ่มผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากผลผลิตของสัตว์ งองู การเพิ่มปริมาณเนื้อสัตว์ทั้งสัตว์บกและสัตว์น้ำ ข้อนี้เฉลย ขอไข่ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักศึกษาทำแบบทดสอบกันได้ไหมคะ หลังจากที่เราเรียนเรื่องเทคโนโลยีชีวภาพจบแล้วนะคะ ครูก็จะมีแบบทดสอบหลังเรียนมาให้นักศึกษาได้ทำกันอีกรอบนึงค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ ให้นักศึกษาเตรียมตัวให้พร้อม ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนเรื่องเทคโนโลยีชีวภาพกันเลยค่ะ เรื่องที่1นะคะ ความหมายและความสำคัญของเทคโนโลยีชีวภาพ เทคโนโลยีชีวภาพหมายถึงการใช้ความรู้หรือใช้เทคโนโลยีในการนำสิ่งมีชีวิตหรือชิ้นส่วนของสิ่งมีชีวิตมาปรับปรุง พัฒนา พืช สัตว์ หรือผลิตภัณฑ์อื่นๆ เพื่อให้เกิดประโยชน์เฉพาะตามที่เราต้องการค่ะ ปัจจุบันนะคะก็มีการนำประโยชน์จากเทคโนโลยีชีวภาพมาใช้ได้อย่างกว้างขวาง เพื่อหาทางแก้ปัญหาที่สำคัญทั้งด้านการเกษตร การแพทย์ อาหาร เภสัชกรรมนะคะ ความสำคัญของเทคโนโลยีชีวภาพก็ได้แก่ ข้อ 1 การลดปริมาณการใช้สารเคมีในเกษตรกรรม เพื่อลดต้นเหตุของปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม ด้วยการคิดค้นพันธุ์พืชใหม่ที่ต้านทานต่อโรคและศัตรูพืช ข้อ 2 การเพิ่มพื้นที่เพาะปลูกด้วยการปรับปรุงพันธุ์พืชที่ทนทานต่อสภาวะแห้งแล้งหรือสภาวะอุณหภูมิที่สูงหรือต่ำเกินไป ข้อ 3 การเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรด้วยการปรับปรุงพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ที่ทนทานต่อโรคและให้ผลผลิตสูงขึ้น 4 นะคะ การผลิตอาหารที่ให้คุณค่าทางโภชนาการสูงขึ้นมีประโยชน์ต่อผู้บริโภคมากขึ้นเช่นอาหารไขมันต่ำอาหารที่คงความสดได้นานหรืออาหารที่มีอายุบริโภคนานขึ้นโดยที่ไม่ต้องใส่สารกันบูดค่ะ 5. การค้นคิดยาป้องกันรักษาโรคติดต่อหรือโรคร้ายแรงต่างๆที่ยังไม่มีวิธีการรักษาที่ได้ผลเช่นการคิดตัวยาหยุดยั้งการลุกลามของเนื้อเยื่อมะเร็งหรือการคิดค้นวัคซีนป้องกันไวรัสตับหรือโรคไข้หวัดต่างๆค่ะ ต่อไปเรามาดูนะคะว่าปัจจัยที่มีผลต่อเทคโนโลยีชีวภาพมีอะไรบ้างในการผลิตผลิตภัณฑ์ทางเทคโนโลยีชีวภาพนะคะก็ต้องคำนึงถึงปัจจัยหลักอยู่2ประการคือ 1. ต้องมีตัวเร่งทางชีวภาพที่ดีที่สุดซึ่งมีความจำเพาะต่อการผลิตผลิตภัณฑ์ที่ต้องการและกระบวนการที่ใช้ในการผลิตได้แก่เชื้อจุลินทรีย์ต่างๆพืชหรือว่าสัตว์ซึ่งคัดเลือกขึ้นมาและปรับปรุงพันธุ์ให้ดีขึ้นสำหรับใช้ในการผลิตผลิตภัณฑ์จำเพาะนั้น 2. ต้องมีการออกแบบถังหมักและเครื่องมือที่ใช้ในการควบคุมสภาพทางกายภาพในระหว่างการผลิตเช่น อุณหภูมิ ค่าความเป็นกรด เบส การให้อากาศ เป็นต้น ให้เหมาะสมต่อการทำงานของตัวเร่งทางชีวภาพที่ใช้ค่ะ เรื่องที่ 2 เทคโนโลยีชีวภาพในชีวิตประจำวัน การนำเอาเทคโนโลยีชีวภาพมาใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นการนำเอาความรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตและผลผลิตของสิ่งมีชีวิตมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับมนุษย์ในการดำรงชีวิตตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เช่น 1. การผลิตอาหาร เช่น น้ำปลา ปลาร้า ปลาส้ม ผักดอง น้ำบูดู น้ำส้มสายชู นมเปรี้ยว เป็นต้น 2. การผลิตผงซักฟอกชนิดใหม่ที่มีเอนไซม์ 3. การทำปุ๋ยจากวัสดุเหลือทิ้ง เช่น เศษผักอาหาร ฟางข้าว มูลสัตว์ เป็นต้น 4. การแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม เช่น การใช้จุลินทรีย์ในการกำจัดขยะหรือบำบัดน้ำเสีย 5. การแก้ไขปัญหาพลังงาน เช่น การผลิตแอลกอฮอล์ชนิดเอทานอลไร้น้ำ เพื่อผสมกับน้ำมันเบนซิน เป็นแก๊สโซฮอล์ใช้เป็นพลังงานเครื่องยนต์ 6. การเพิ่มคุณค่าผลผลิตของอาหาร เช่น การทำให้โคและสุกรเพิ่มปริมาณเนื้อ การปรับปรุงคุณภาพน้ำมันในพืชคาโนล่า เป็นต้น 7. การทำผลิตภัณฑ์จากไขมัน เช่น นม เนย น้ำมัน เป็นต้น 8. การรักษาโรคและการบำรุงสุขภาพ เช่น สมุนไพร เป็นต้น เรื่องที่ 3 ภูมิปัญญาท้องถิ่นเกี่ยวกับเทคโนโลยีชีวภาพ เทคโนโลยีชีวภาพที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เก่าแก่ที่สุด ได้แก่เทคโนโลยีการหมัก โดยการนำเอาแบคทีเรียที่มีอยู่ตามธรรมชาติ มาใช้ในกระบวนการถนอมอาหารและแปรรูปอาหาร เช่น การทำน้ำปลา ปลาร้า แหนม น้ำบูดู เต้าเจี้ยว ซีอิ๊ว เต้าหู้ยี้ ผักและผลไม้ดอง น้ำส้มสายชู เหล้า เบียร์ ขนมปัง นมเปรี้ยว เป็นต้น ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการหมักในลักษณะนี้อาจจะมีคุณภาพไม่แน่นอน ยากต่อการปรับปรุงประสิทธิภาพในการหมัก หรือขยายกำลังการผลิตให้สูงขึ้น และยังเสี่ยงต่อการปนเปื้อนของเชื้อโรคหรือจุลินทรีย์ที่สร้างสารพิษ ดังนั้น ภูมิปัญญาท้องถิ่นจำเป็นจะต้องอาศัยเทคโนโลยีมาประกอบเพื่อเพิ่มผลผลิตให้มากขึ้น เพื่อให้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างกว้างขวาง ทั้งนี้การถ่ายทอดความรู้ เทคนิคการผลิต และทักษะการปฏิบัติ เป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นต่อการสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น เกี่ยวกับเทคโนโลยีชีวภาพของคนรุ่นใหม่ ซึ่งจะก่อให้เกิดการแตกยอดและพัฒนาในรูปแบบใหม่ๆต่อไปในอนาคตค่ะ เรื่องที่ 4 ประโยชน์และผลกระทบของเทคโนโลยีชีวภาพ เดี๋ยวเราจะมาดูประโยชน์กันก่อนนะคะ ประโยชน์ด้านที่ 1 ด้านการเกษตร 2. ด้านอุตสาหกรรม 3. ด้านการแพทย์ 4. ด้านอาหาร 5. ด้านสิ่งแวดล้อม และ 6 ด้านการผลิตพลังงานค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดในแต่ละด้านกันนะคะ ด้านการเกษตร การผสมพันธุ์สัตว์และปรับปรุงพันธุ์สัตว์ การปรับปรุงพันธุ์สัตว์โดยการนำเอาสัตว์พันธุ์ดีจากต่างประเทศ ซึ่งอ่อนแอไม่สามารถทนต่อสภาพอากาศของไทย มาผสมพันธุ์กับสัตว์พื้นเมือง เพื่อให้ได้ลูกผสม มีลักษณะดีเหมือนกับพันธุ์ต่างประเทศ ที่แข็งแรงทนทานต่อโรค และทนต่อสภาพภูมิอากาศของเมืองไทย ที่สำคัญคือราคาต่ำ การปรับปรุงพันธุ์พืชและการผลิตพืชพันธุ์ใหม่ ได้แก่ การปรับปรุงพันธุ์พืชให้มีลักษณะต้านทานโรคหรือแมลง หรือปรับปรุงพันธุ์ให้ได้พืชสายพันธุ์ใหม่ โดยอาศัยความรู้และเทคนิคของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเข้ามาร่วมด้วย การควบคุมศัตรูพืชโดยชีววิธี เป็นกรรมวิธีที่นำสิ่งที่มีอยู่ในธรรมชาติมาใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยนำเอาแมลงและสัตว์อื่นๆที่มีอยู่แล้วในธรรมชาติ ได้แก่ ตัวห้ำ ตัวเบียน และเชื้อโรค มาช่วยกำจัดแมลงศัตรูพืช เป็นการลดการใช้ยาฆ่าแมลง ซึ่งเป็นอันตรายต่อมนุษย์ สัตว์ และสิ่งแวดล้อม 2. ด้านอุตสาหกรรม การถ่ายฝากตัวอ่อน คือการนำตัวอ่อนที่เกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่างตัวอสุจิของพ่อพันธุ์และไข่ของสัตว์แม่พันธุ์ที่คัดเลือกไว้ เก็บออกมาจากมดลูกของแม่พันธุ์ ต่อจากนั้นนำไปฝากใส่ไว้ให้เติบโตในมดลูกของตัวเมียอีกตัวหนึ่ง ให้อุ้มท้องไปจนคลอด ประโยชน์ของการถ่ายฝากตัวอ่อนนะคะ 1. ขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วในระยะเวลาเท่าเดิม 2. ขยายพันธุ์ได้จำนวนมาก 3. ช่วยลดระยะเวลาและค่าใช้จ่ายในการขยายพันธุ์สัตว์ 4. ช่วยในการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ต่างๆที่ใกล้สูญพันธุ์ การผสมเทียมคือการทำให้เกิดการปฏิสนธิในสัตว์โดยไม่ต้องมีการร่วมเพศตามธรรมชาติ โดยมนุษย์จะเป็นผู้ฉีดน้ำเชื้อของสัตว์ตัวผู้เข้าไปในอวัยวะสืบพันธุ์ของสัตว์ตัวเมียที่กำลังเป็นสัตว์ เพื่อให้อสุจิผสมกับไข่ทำให้เกิดการปฏิสนธิ ซึ่งเป็นผลให้ตัวเมียตั้งท้องขึ้น สามารถทำได้ทั้งสัตว์บกและสัตว์น้ำ เพื่อเพิ่มปริมาณและคุณภาพสัตว์บกและสัตว์น้ำ การผสมเทียมนี้นะคะ จะสามารถทำได้ทั้งในสัตว์ที่มีการปฏิสนธิภายใน ได้แก่ โค กระบือ สุกร และสัตว์ที่มีการปฏิสนธิภายนอก ได้แก่ ปลาที่มีการปฏิสนธิภายนอก เช่น ปลาตะเพียนขาว ปลาสวาย ปลานิล ปลายี่สก ปลาดุก ปลาบึก เป็นต้น ประโยชน์ของการผสมเทียมนะคะ 1. ได้สัตว์พันธุ์ดีตามต้องการ 2. ประหยัดพ่อพันธุ์โดยการนำน้ำเชื้อของพ่อพันธุ์มาละลายน้ำยาสำหรับละลายน้ำเชื้อ ซึ่งทำให้สามารถนำมาฉีดให้แก่แม่พันธุ์ได้เป็นจำนวนมาก 3. ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูพ่อพันธุ์หรือการสั่งซื้อพ่อพันธุ์ 4. สามารถผสมพันธุ์กันได้โดยไม่ต้องคำนึงถึงขนาดตัวและน้ำหนักของพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ 5. ตัดปัญหาเรื่องการขนส่งพ่อพันธุ์ไปผสมในที่ต่างๆโดยเพียงแต่นำน้ำเชื้อไปเท่านั้น 6. สามารถควบคุมให้สัตว์ตกลูกได้ตามฤดูกาล สามารถป้องกันโรคติดต่อจากการผสมพันธุ์ตามธรรมชาติ และยังแก้ปัญหาการติดลูกยากในกรณีที่มีความผิดปกติของระบบสืบพันธุ์ของแม่พันธุ์ได้อีกด้วย พันธุวิศวกรรม โดยนำผลผลิตของยีนมาใช้ประโยชน์และผลิตเป็นอุตสาหกรรม เช่น ผลิตยา ผลิตวัคซีน เป็นต้น ผลิตฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตของสัตว์ ปรับปรุงพันธุ์สัตว์ให้มีลักษณะโตเร็ว เพิ่มผลผลิตหรือมีภูมิต้านทาน 3. ด้านการแพทย์ การใช้ยีนบำบัดโรค โดยการใส่ยีนที่ดี มีความสมบูรณ์พร้อม และแข็งแรงเข้าไปแทนยีนที่เกิดปัญหาในร่างกายของมนุษย์ เช่น การรักษาโรคกระดูกที่สร้างโฮโมโกลบินผิดปกติ การดูแลรักษาเด็กที่ติดเชื้อง่าย การดูแลรักษาผู้ป่วยที่เป็นมะเร็ง เป็นต้น การตรวจวินิจฉัยหรือตรวจพาหะจากยีนเพื่อตรวจสอบโรคธาลัสซีเมีย การใช้ประโยชน์จากการตรวจลายพิมพ์ DNA ลายพิมพ์ DNA ในบุคคลใดบุคคลหนึ่งจะมีลักษณะเฉพาะของแต่ละบุคคล โดยธรรมชาติแล้วนะคะ จะไม่มีมนุษย์คนใดที่มีลายพิมพ์ DNA เหมือนกันเลย ยกเว้นแฝดแท้ที่เป็นเช่นนี้เพราะเนื่องจากมนุษย์ได้รับการถ่ายทอด DNA มาจากพ่อครึ่งหนึ่งแม่ครึ่งหนึ่งแล้วก็กลายเป็น DNA ชุดใหม่ ซึ่งมีลักษณะเฉพาะของแต่ละบุคคล การใช้ประโยชน์จากลายพิมพ์ DNA นะคะ จะใช้ในการตรวจหาความสัมพันธ์ระหว่างพ่อ แม่ ลูก หรือว่าใช้ในการสืบหาตัวผู้ต้องสงสัยในคดีต่างๆ การตรวจสอบพันธุ์สัตว์ เศรษฐกิจต่างๆนะคะ 4. ด้านอาหาร เพิ่มปริมาณเนื้อสัตว์ ทั้งสัตว์บกและสัตว์น้ำ เพิ่มผลผลิตจากสัตว์ เช่น น้ำนมวัว ไข่เป็ด ไข่ไก่ เป็นต้น เพิ่มผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากผลผลิตของสัตว์ เช่น เนย นมผง นมเปรี้ยว และโยเกิร์ต เป็นต้น ทำให้เรามีอาหารหลากหลายที่ให้ประโยชน์มากมาย 5. ด้านสิ่งแวดล้อม การใช้จุลินทรีย์ช่วยรักษาสภาพแวดล้อม โดยการคัดเลือกและปรับปรุงพันธุ์จุลินทรีย์ให้มีประสิทธิภาพในการย่อยสลายสูงขึ้น แล้วนำไปใช้กำจัดของเสีย การค้นหาทรัพยากรธรรมชาติมาใช้ประโยชน์และการสร้างทรัพยากรใหม่ 6. ด้านการผลิตพลังงาน แหล่งพลังงานที่ได้จากชีวมวลคือแอลกอฮอล์ชนิดต่างๆ แก๊สชีวภาพ เกิดขึ้นจากกระบวนการย่อยสลายสารอินทรีย์โดยไม่ต้องใช้ออกซิเจน ซึ่งจะเกิดแก๊สมีเทน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สไนโตรเจน แก๊สไฮโดรเจน สามารถนำมาใช้เป็นพลังงานทดแทนได้ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องผลกระทบของเทคโนโลยีชีวภาพนะคะ เรามาเรียนรู้เรื่องพันธุวิศวกรรมกันก่อนค่ะ พันธุวิศวกรรมก็หมายถึงเทคโนโลยีที่ทำการเคลื่อนย้ายยีนจากสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง ไปสู่สิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่ง เพื่อสร้างสิ่งมีชีวิตรูปแบบใหม่ และสิ่งมีชีวิตที่ได้จากการดัดแปลงพันธุกรรม เราเรียกว่า Genetically Modified Organism หรือ GMO ค่ะ เช่น การนำยีนที่ทนความหนาวเย็นจากปลาขั้วโลก มาผสมกับมะเขือเทศ เพื่อให้มะเขือเทศปลูกในอากาศที่มีความหนาวได้ นำยีนจากแบคทีเรียชนิดหนึ่งมาใส่ในยีนของถั่วเหลือง เพื่อให้ถั่วเหลืองทนทานต่อยาปราบวัชพืช นำยีนจากไวรัสมาใส่ในมะละกอ เพื่อให้มะละกอต้านทานโรคไวรัสใบด่างเป็นต้นค่ะ การใช้ประโยชน์จากสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรม ในปัจจุบันเทคโนโลยีการดัดแปลงพันธุกรรมได้รับการพัฒนาขึ้น โดยมีจุดประสงค์หลักในการยกระดับคุณภาพอาหาร ยา และเทคโนโลยีทางการแพทย์ เพื่อรองรับจำนวนประชากรโลกที่เพิ่มมากขึ้นในทุกๆวัน สิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรมถูกนำมาใช้ประโยชน์มากที่สุดในภาคอุตสาหกรรมการเกษตร โดยเฉพาะพืชผลหลักในอุตสาหกรรมอาหาร ไม่ว่าจะเป็นถั่วเหลือง ข้าวโพด มันฝรั่ง มะเขือเทศ และมะละกอนะคะ ซึ่งจะผ่านการดัดแปลงพันธุกรรม เพื่อให้มีคุณสมบัติทนทานต่อสภาพแวดล้อม ทนต่อศัตรูพืช ทนทานต่อยาฆ่าแมลง หรือมีความสามารถในการเจริญเติบโตรวดเร็วขึ้น นอกจากนี้ การปรับปรุงสายพันธุ์ในพืชบางชนิด ยังสามารถเพิ่มคุณสมบัติทางโภชนาการอาหาร หรือเปลี่ยนแปลงขนาดรูปร่าง และสีสันของพืชให้แตกต่างจากสายพันธุ์เดิมในธรรมชาติได้อีกด้วย ในอุตสาหกรรมยายังมีการใช้สิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรมในการผลิตวัคซีนหรือยาหลากหลายชนิด อย่างเช่นอินซูลิน ขณะที่สัตว์ส่วนใหญ่ที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรม ถูกนำมาใช้ในงานวิจัยเพื่อเป็นต้นแบบในการศึกษาการทำงานของยีนจำเพาะที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพและโรคภัยต่างๆ รวมไปถึงการประยุกต์ใช้งานในด้านอื่นๆ เช่น การนำแบคทีเรียดัดแปลงพันธุกรรม มาใช้ผลิตเชื้อเพลิงชีวภาพ หรือนำมาทำความสะอาดคราบน้ำมันรั่วไหล และขยะสารพิษอื่นๆ เป็นต้น ผลกระทบของสิ่งมีชีวิต GMO สิ่งมีชีวิต GMO ส่งผลกระทบต่อชีวิตและสิ่งแวดล้อมทางชีวภาพดังนี้
1. ผลกระทบต่อความหลากหลายทางชีวภาพ พบว่าพืชที่ดัดแปลงพันธุกรรมส่งผลกระทบต่อแมลงที่ช่วยผสมเกสร และพบว่าแมลงเต่าทองที่เลี้ยงด้วยเพลี้ยอ่อนที่เลี้ยงในมันฝรั่งดัดแปลงพันธุกรรมวางไข่น้อยลงและมีอายุสั้นกว่าปกติครึ่งหนึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับแมลงเต่าทองที่เลี้ยงด้วยเพลี้ยอ่อนที่เลี้ยงด้วยมันฝรั่งทั่วๆไป
2. ผลกระทบต่อชีวิตและสิ่งแวดล้อม ผลกระทบของสิ่งมีชีวิต GMO ต่อชีวิตของผู้บริโภคนั้นเคยเกิดขึ้นบ้างแล้ว โดยบริษัทผลิตอาหารเสริมประเภทวิตามิน B2 ใช้เทคนิคพันธุวิศวกรรม และนำมาขายในสหรัฐอเมริกา หลังจากนั้นพบว่าผู้บริโภคป่วยด้วยอาการกล้ามเนื้อผิดปกติ มีอาการเจ็บปวดและมีอาการทางระบบประสาทร่วมด้วย ทำให้มีผู้เสียชีวิตและพิการอย่างถาวร ค่ะ นักศึกษาจะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีชีวภาพนะคะ ก็มีประโยชน์อยู่หลายด้าน การใช้เทคโนโลยีชีวภาพอย่างถูกต้องและเหมาะสม จึงจะก่อให้เกิดความมั่นคงในการดำรงชีวิต แต่ถ้าใช้อย่างไม่มีความตระหนักถึงผลในด้านความปลอดภัยและไม่มีจริยธรรมต่อสาธารณชนแล้ว ก็อาจจะเกิดผลกระทบขึ้นได้ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีชีวภาพจบไปแล้วนะคะ ครูก็มีแบบทดสอบหลังเรียนมาให้นักศึกษาได้ทำค่ะ นักศึกษาพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มทำแบบทดสอบกันเลยค่ะ ข้อ 1 คำกล่าวใดกล่าวถึงเทคโนโลยีชีวภาพไม่ถูกต้อง กอไก่ เทคโนโลยีชีวภาพมีความเจริญควบคู่มากับวิวัฒนาการของมนุษย์ ขอไข่ การเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรเป็นการนำเอาเทคโนโลยีชีวภาพมาประยุกต์ใช้ คอควาย ความรู้ทางวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะกระบวนการทางชีววิทยาถูกนำมาประยุกต์ใช้ งองู เป็นการใช้ความรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือมีคุณสมบัติเปลี่ยนไปเท่านั้น ข้อนี้เฉลย งองูนะคะ ข้อ 2 สิ่งใดไม่ถือว่าเป็นเทคโนโลยีชีวภาพดั้งเดิม กอไก่ การทำเนยแข็ง ขอไข่ การทำนมเปรี้ยว คอควาย การทำยาสมุนไพร งองู การทำอาหารหมักดอง ข้อนี้เฉลย คอควายนะคะ ข้อ 3 ข้อความใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับลายพิมพ์ DNA กอไก่ ใช้สืบหาตัวผู้ต้องสงสัยในคดีต่างๆ ขอไข่ สิ่งที่แสดงเอกลักษณ์ของแต่ละบุคคล คอควาย พ่อ แม่ ลูก มีลายพิมพ์ DNA เหมือนกัน งองู ใช้ในการตรวจสอบความสัมพันธ์ทางสายเลือด ข้อนี้เฉลย คอควายนะคะ ข้อ 4 พันธุวิศวกรรมคืออะไร กอไก่ การสร้างสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ตามความต้องการเพื่อประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ขอไข่ การสร้างสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่โดยอาศัยกระบวนการสืบพันธุ์เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ คอควาย การนำยีนจากสิ่งมีชีวิตหนึ่งกับสิ่งที่ต้องการสร้างเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ งองู การนำยีนจากสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งไปสู่ยีนของสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งเพื่อให้ได้ยีนที่มีคุณสมบัติตามที่ต้องการ ข้อนี้เฉลย งองูนะคะ ข้อ 5 ข้อใดเป็นประโยชน์ของเทคโนโลยีชีวภาพด้านการแพทย์ กไก่ การตรวจวินิจฉัยหรือตรวจพาหะจากยีน ขอไข่ การผสมพันธุ์สัตว์และการปรับปรุงพันธุ์สัตว์ คอควาย เพิ่มผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากผลผลิตของสัตว์ งองู การปรับปรุงพันธุ์สัตว์ให้มีลักษณะโตเร็ว เพิ่มผลผลิตหรือมีภูมิต้านทาน ข้อนี้เฉลย กอไก่นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักศึกษา ครูหวังว่านักศึกษาจะทำแบบทดสอบกันถูกหมดทุกข้อเลยนะคะ และครูก็ขอให้นักศึกษานำความรู้ที่ได้รับไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างถูกต้องและเหมาะสมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ